วันนี้มาหากินข้าวที่กรุงเทพนะครับ มาเช็คราคาข้าวที่กรุงเทพกันหน่อยว่าเป็นยังไง เอากะเพราหมูกรอบครับจานหนึ่งใส่ไข่ดาวด้วย นี่เป็นร้านอาหารตามสั่ง มีหลายร้านครับที่นี่ ข้าวมาแล้วครับทุกคน นี่ได้ข้าวแบบนี้เลยนะครับ กระเพราหมูกรอบ ไข่ดาว ไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะครับนี่ กระเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ ลองชิมกันเลยครับ หมูกรอบร้านนี้เขาจะ นุ่มๆนะครับไม่เหนียวมาก
ไก่ไข่ดาว ไอ้ก้าคุณอยู่หรือเปล่า
จะกรอบที่หนังหมูนะครับแล้วก็เนื้อหมูจะนุ่มมาก
เย็นนี้ เรากลับ ไม่ เกมมันไม่อยู่ไปไงไปพรุ่งนี้ไงแล้วว่างไปพรุ่งนี้ ไม่ออกไปเช้าไง ไม่ไปเย็นนี้
เจ๊ของผมเท่าไหร่ ข้าวที่นี่จานละ60 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพง ก็พอๆกับ8ริ้วบ้านเรา มาก็แวะมาทานได้ครับที่นี่ อยู่ที่ ถนนสุขาภิบาล2นะครับ ที่อ่อนนุช หน้าเซเว่นนี่เลย